อำเภอพระทองคำนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะ
น้องให้การสนับสนุนนะครับเหมือนเกียงข้าวเดียวพอบา ราคาดีพี่น้องก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด
วันนี้พามาชมนะคะ
ยกเว้นนะครับด้านหน้าวิธีระเบียบวาทศิลป์เท่านั้นเพราะว่าโรงงานบริษัทเพิ่นมาเองมาจัดจำหน่ายพี่น้องกับสินค้าราคาพิเศษนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
พี่ศิลปินวันนี้มาขายบัตรขายตั๋วนะคะ เป็น ขายตั๋วล้วงไข่นะคะ
นะครับได้ gift set หนึ่งตะกร้าไปเลยกันเลยทีเดียวนะครับ
เฮ้ยน้องลีน่าน้องลีน่ามาเองเลย ขายหน่อยขายหน่อย
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้นะโบสเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบสูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำสำหรับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบของเรานะครับมื้อนี้นะบูสินค้าของเฮานอนะครับปกติสิมาแจกทองนะพี่งานถึงสินค้าและผลิตภัณฑ์เพราะว่าจำหน่ายขายดีเหลือเกินพี่น้องครับสำหรับเอ็มร้อยสูตรใหม่
น้องน่ารักมากนะคะ วันนี้มีพี่แต้วมีน้องลีน่านะคะน้อง น้องยุทธอนุวัฒน์ นะคะพี่โบนะคะ
สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทนะครับฝากไว้พี่น้องสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปทั่วประเทศมีวางจำหน่ายกันแล้วสำหรับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับพร้อมกับซีซีครีมจากระเบียบลิ้นไรเสกผิวใสในพริบตาอดีตผลิตภัณฑ์ครีมจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ซึ่งได้จัดจำหน่ายพี่น้องปีนี้เป็นปีที่สองกันแล้วนะครับฝากพี่น้องไว้นั่นกันแล้วกันเด้อนะสามารถหาซื้อได้ที่ด้านหลังเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ที่เป็นครีมรองพื้นและกับครีมกันแดดนะครับพี่น้องครับที่สำคัญยิ่งอากาศร้อนนะครับพี่น้องต้องใส่ครีมกันแดดนะเวลาออกบ้านออกเพื่อนนะครับสิได้ผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใส
ห้าใบจักบาท ห้าใบจักบาท ห้าใบกี่บาท อ้าวเหรอไม่ไม่แถมเหรอ
อยู่ด้านนอกใช่ไหมครับวันนี้อ๋อมีอยู่นะครับเชิญได้เลยนะครับวันนี้นะขออภัยนะครับว่าเห็นบูธด้านในขออภัยหลายๆครับเอาที่ด้านหน้างานด้วยพี่น้องเลือกเอ็มร้อยห้าสิบนะครับส่งฝากันได้เลยร่วมลุ้นโชคนะครับแจกทองให้พี่น้องนะครับวันนี้สองรางวัลคือเก่า
สวยมาก วันนี้พี่ๆศิลปินนะคะมา
นะฝาของเอ็มร้อยห้าสิบสูตรใหม่
ขายบัตรขายตั๋วนะคะเป็นบัตรการกุศลนะคะวัน
สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทนะครับใครที่มาแล้วนะครับไปดื่มเอ็มร้อยนะฝาทุกฝามีค่าอย่าทิ้งนะครับพี่น้องเขียนซื้อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์เอาไปหย่อนลงในกล่องเดี๋ยวช่วงต่อไปบนเวที
น่ารักมากนะคะ ผู้จัดก็
เราจะมีการจับแจกโชคทองสองรางวัลจากเอ็มร้อยห้าสิบสูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาทแจกทองครับ
ตรวจอาวุธนะคะ ความปลอดภัยรับรองว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ
พร้อมกับซีซีครีมจากระเบียบวิ่งไว้ฝากพี่น้องไว้น้ำตัวนี้นะครับ
มีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยนะคะ
สามารถหาซื้อได้ในหลังเวทีของระเบียบวาทะศิลป์มีจัดจำหน่ายกับพี่น้องกันแล้ว
เด็ก สูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเข้างานฟรีนะคะผู้จัดเลิศมากนะคะ
นะครับสำหรับซีซีครีมจากระเบียบวิ่งไว้ปีนี้เป็นปีที่สอง
หน้างานมีห้องน้ำห้องท่าเตรียมให้น้องนะคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ครีมที่จัดจำหน่ายกับพี่น้องได้ใส่กันนะครับพร้อมกับทางด้านของนะครับผลิตภัณฑ์ยาดีคอลเจน
วันนี้อยู่ที่อำเภอ พระทองคำนะคะ จังหวัดนครราชสีมา
เม็ดยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอลเจนพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้นำและยาสามัญประจำบ้านซื้อพกติดบ้านติดเงื่อนไปนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ส่วนบูธของเรานะคะอยู่ด้านนี้นะคะวันนี้
ร้อนฝนลมหนาวนะครับปะปนกันไปแต่ละมืออากาศหลายอย่างเสียเหลือเกินนะครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ยาดีคอลเจนเม็ดยาสามชั้น
บูธน้ำปลาแม่บุญล้ำนะคะวิกซอแล้วก็ดาลี่ส่วน
เป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอลเจนครับพร้อมกับทางด้านปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันครับสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรกันได้กับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
พี่เอ็มร้อยอยู่ด้านนอกนะคะ มาหน้างานอย่าลืมแวะมานะคะ อุดหนุนทุกบูธนะคะที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ
นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันเด้อสามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตร
ระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะ